ทำไม่เต็ม<ร><ร>ที่อย<ร> <จะ S 2> ่าติดประมาทชุบเพื่นอนให้เยอะรักเพื่นอนให้มากรักสั จะเอากขาเข้ามากันให้หมดไปพวกมึงไยจะโชว์ลั้มทกมึงจะโชว์ตางจริงๆรวกมึงก็เข้ามากันที่โนวันทุกมึงจะพูดแต่ว่าโนทำพรามไนไม่ต้อง่วงใจไม่ติดมืกีฬาจานสามสิบด่านพุก่ผ่านร้อเชิงร้อนจะงไหนทกมึงวันน้อยเพลิงมาแบบชิวชพวุกมึ่พันจอยเติมวันจะคนน้อยแต่ละประกันร้อยเตมใส่กันให้เต็มเด็กทนเล็กไปที่พวกเด็กร้อยเมียเข้ามาที่ชิดพี่เก่งมาที่ชิดพี่ก็ตรเย้อนตัอไล่มาตัดก็คือลงกังเป็นค่แต่ไม่ต้อนรับนภาเกะยับฝง ือจะแก้แค้นพวกมึงแย่แล้วพอตำแหน่งที่มึงเลยบนหัวพวกมึงแม่งเปะมึงต้องแยกแยะเท่ากัว่าดนเียตัวเรวน้ำตาพวกมึงแม่งเล็บดินน้ำปพวกมึงเซฟถ้าไม่เซฟเดี๋ยวพวกม่งเล็บกมึงจิึง่ให้พวกม่งึงแอคกันหลเืนม่งเมที่มไฟแรมึงก็หทนกูมั้โดตัวกันแที่แหลกจะันจคเือวกไ่าก่งจริงให้มึงเามากู้อยเดจกอยเดกใจกีมาต มึงก็รู้ดีนี่นวัดทิ่ที่ไม่มีใครจำผิดกันมึงกูคุ้งไงควายจอีเมึงกูเทดีอะไรได้ัวเทพพวกแกหิสักลีเนี่ยไปมึงไหัวด้วยนม่เลาตัว่กูไม่ลงหัวมึงไม่มีตัวมาเกมงมีคนยังไงอิตาลีู่ที่ัตว์ค่บาร์สองบารแล้วก็คาอีกสองคอยู่ในเมืองพวกกูตกันได้แค่วันสองวันขอแค่เซิรเดียวกูต้องให้มีของกันนัด่ีเขไฟแงไว้